สวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับก็ วันนี้เดินทางมาถึงที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะฮะก็นี่ที่รถ เจ้าสิงห์ไฮเทคเมื่อเช้าก็รื้อไม่ไม่ได้เช้าสิเกือบเที่ยงแล้วรถรถเพิ่งมาถึงเพิ่งได้ทำงานนะฮะก็รื้อไปหน่อยแล้ว ก็ไม่มีอะไร เอ่อจังหวัดนครสวรรค์อำเภออำเภออะไรนะ อำเภอพยุหคีรีบ้านอะไรแถวนี้มีบ้านไหม
บ้านหนองเต่า
บ้านหนองเต่านะฮะบ้านหนองเต่าอำเภอพยุหคีรีนะครับ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องก่อน เดี๋ยวแบตโทรศัพท์ผมจะหมดซะ ก็หัวกับเครื่องขายนะครับหัวเป็นสิงห์ไฮเทคนะฮะหัวเป็นสิงห์ไฮเทคเป็นหัวนอกนะครับหัวนอก สิงห์ไฮเทคแบบนี้ตามสภาพนี้นะครับ แบบนี้ฝากระโปรงหน้าไม่มีนะครับฝาโปรงหน้าไม่มีแต่อย่างอื่นมีครบหมด อันนี้เป็นหัวนอกนะก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วครับยังไม่ได้ทำสีเลยนอกมาเป็นแบบนี้เลย
ฝากระโปรงหน้าก็มี
ดูข้างล่างก็ประมาณนี้หัวนอกนะฮะหัวนอกนะไม่ไม่ไม่ผุนะครับไม่ผุเครื่อง เป็น เอ็ม สิบ ซี นะครับเครื่องเป็น เอ็ม สิบ ซี นี่เครื่องประมาณนี้ยังคาอยู่รถ เกียร์ ก็เป็นของเครื่องเลยนะครับของ เอ็ม สิบ ซี เป็นเอ่อหกเกียร์เดินหน้านะครับรวมเกียร์ถอยหลังไม่เจ็ดเกียร์นะครับก็เครื่องของเขาเลย นะครับฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบป่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเดี๋ยวแจ้งผมก่อนเดี๋ยวโทรมาถามอีกเดี๋ยวผมโมโหอีก วันนี้วันที่ยี่สิบ เดือนกุมภาใช่ไหมยี่สิบเดือนกุมภาวันนี้วันอะไร วันนี้วันที่อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเดือนกุมภาวันอังคารนะครับพศสองพันยี่สิบสี่ นะครับผมประกาศให้แล้ว ก็ดูเลยเมื่อกี้หัวเครื่องเกียร์นะครับเป็นเครื่องเป็น เอ็ม สิบ ซี นะเกียร์เป็นเกียร์ของมันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะยกลงทั้งหมดจะใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยหัวอยู่นู่น เดี๋ยวจะพาเดินดูเดี๋ยวจะบอกก่อนเอ่อ ลูกค้าเจ้าของรถบอกว่า ใครยกชุดไปเลยแสนสองเอาไปเลยหัวเครื่องเกียร์รถขับได้ก็ขับมาให้ผมเนี่ยมาลื้อเนี่ย เครื่องไม่มีปัญหาอะไรหัวก็เป็นหัวนอกด้วยนะครับหัวนอกด้วยซื้อมาเป็นหัวนอกนะฮะ ก็จะได้หัวได้เครื่องมนงมะน้ำกระปุกพวงมาลัยเอาไปทั้งหมดเกียร์ด้วย เกียร์ด้วยนะครับได้ชุดนี้เอาไปเลยแสนสอง บอกแล้วนะครับแสนสองนะฮะ ชุดนี้แสนสองใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับหรือใครสนใจยังไงก็โทรมาเบอร์นี้เลยศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ โทรมาได้เลยศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับแสนสองชุดนี้เอาไปเลยหัวเครื่องเกียร์ กระปุกพวงมาลัย นี่กระปุกลูกใหญ่ด้วยนะครับกระปุกลูกใหญ่กระปุกน่าจะเป็น ฮีโน่โปรเฟียแล้วหรือเปล่า ผมน่าจะใช่แล้วนะน่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยมาแล้วนี่ของนอกด้วยนะครับเป็นฮีโน่โปรเฟียแล้วนะ เป็นกระปุกลูกใหญ่นะครับเป็นฮีโน่โปรเฟียแล้ว น่าจะใช่ เพราะว่ามันหน้าแปลนเดียวกันมาใส่กับเอ่อพวก ไอ้นี่คัสซีใหญ่ได้ไม่เป็นไร ชุดนี้แสนสองหัวนอกนะครับหัวนอกเขาซื้อมาก็ใช้งานนี้ไม่ได้ทำสีด้วยนะครับ นะฮะใครสนใจก็ โทรกันเข้ามาเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสาม สามหกสาม เจ็ดหกหนึ่งสามนะครับได้หัวได้เครื่องได้เกียร์หม้อน้ำกระปุกพวงมาลัยแล้วก็ เกียร์เอาไปได้เลยแสนสอง ใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรเพราะลูกค้าจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะฮะ เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนี่เดี๋ยวพาเดินดูแดดร้อนด้วย นี่นะครับซีรีส์เจ็ดร้อยหัวเครื่องเกียร์เหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะ คันนี้ผมตั้งเป้าไว้หกวันเดี๋ยวทำหกวันติดเครื่อง อี สาม ซี มาหัวนี้สวยมากนะครับดูอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ ต้องไม่มีสนิมแบบนี้นะครับถึงจะสวยนะฮะถึงจะสวย ไอ้ภายในในรถอ่ะมันเหมือนกันทั้งหมดแหละมันมาติดที่ว่ารถเนี่ยมันอยู่ ของญี่ปุ่นอยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหน ถ้าจังหวัดที่ใกล้น้ำทะเลมากมันก็จะมันก็จะผุอันเนี้ย ก็คือสวยอยู่นะครับสวยอยู่ ไอ้พวกนี้ต้องใช้ทั้งหมดนะฮะต้องใช้หมดผมถึงให้เน้นย้ำว่าต้องดูดูช่วงล่างดูเนี่ยคัสซี ก้มไปดูข้างใต้ถ้าสวยก็คือสวยนะครับ แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าเวลาผมใช้กล้องหน้ากล้องหน้าถ่ายนะครับแล้วผมถือถ่ายแบบนี้พอเวลามันมองกับพวงมาลัยมันจะกลับกัน พวงมาลัยขวาทั้งหมดนะฮะ ที่ผมทำมาพวงมาลัยขวาทั้งหมดแต่ว่ากล้องมันจะกลับกันเฉยๆอันนี้ผมอยู่ด้านขวาของรถเนี่ยเนี่ยอยู่ด้านขวาของรถนะฮะเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอพวงมาลัยแบบนี้ แต่ถ้ามาดูในภาพแล้วมันเหมือนว่าพวงมาลัยซ้ายไม่ใช่นะครับพวงมาลัยขวาเพราะผมใช้กล้องหน้านะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยผมก็บอกแล้ว ที่ต้องใช้เนี่ยคัสซีมันก็จะสวยประมาณเนี้ย มันต้องใช้ทั้งหมดนะครับกระปุกพวงมาลัยขากระปุก แผ่นเหล็ก ขากองนี่นี่ขากองนี่ดูนี่นี่ต้องสวยๆแบบนี้นี่นี่ขากองแผ่นปิดพลาสติกใต้กองกันผุ ขารับหลังนี่ต้องสวยอย่างงี้บางอันนี่พองแทบจะขาดเลย นะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วย นี่เฟรมอุ้มเครื่องด้านหลังก็คือต้องสวยแบบนี้ แล้วก้มไปดูอ่างนิดนึง อ่างตัวนี้นะฮะ บางคันมันผุนะครับเราต้องก้มไปดูนิดนึงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ผุสวยใช้ได้โอเคแล้วก็ดูเงี้ย ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วชุดนู้นก็ขายเขาเปิดราคามาแสนสอง อาจจะต่อรองก็ได้นะครับเครื่องเป็น เอ็ม สิบ ซี นะฮะ เอ็ม สิบ ซี เป็นรถห้างบ้านเรานะครับเป็นรถห้างบ้านเรา นะครับผม ใครสนใจก็โทรมาเลยเบอร์ก็ให้ไปแล้วศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องอีกรอบ เกียร์นี่เครื่องอยู่นี่ แห้งๆเลยนะฮะแห้งๆเลย หัวเป็นหัวนอกเรียบร้อยแล้วครับหัวเป็นหัวนอกเขาเปลี่ยนมาแล้ว นะครับก็จะได้หัวได้กระปุกพวงมาลัยได้เครื่องได้เกียร์ หม้อน้ำเอาไปเลย นะฮะแสนสองชุดนี้เป็นขาสูงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นขาสูงด้วยนะฮะกระปุกลูกใหญ่นะฮะกระปุกลูกใหญ่ นะครับผม ก็ประกาศไปแล้วใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ เออไม่มีอะไรนะฮะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม